ลูก
อะ
ฮะ
<laughs> ขี้มูกหรือน้ำมูกเอาให้แน่
เดี๋ยวผมลงไป
Double kill.
จบเลยพังกระจกเข้าไปให้งั้นน่ะ
เราควรนั่งเล่นนะครับไม่ควรนอนเล่นแล้ว
Triple kill.
อ๋อตอนนี้พี่นอนเล่นอยู่เนี่ยน้อง พี่นั่งเล่นเนี่ยมันจะตึงเกินอ่ะ
อ้าว ถูกแค่ไม่ล้านเลย
โอ้โหเหี้ยปืนลากอย่างช้า แต่ซ้าย แต่ยิงอย่างไกลนี่ไงยิงโคตรไกล
Quadra kill.
แต่เสียดายปืนนี้แม่งลดอัตรา
Dominating.
นะ
ไปเลย
อ๋อมันเป็นลิงน้อง ไม่ได้ล้านนะโดน13ตาเลยแต่ไม่ได้ล้านนะ เก้า
Unstoppable.
มันอยู่ไหน โอ้โหจะอยู่อย่างไกล ไม่เป็นไรน้องพี่ชุบเอง
Rampage.
เก้า ต่อจ่ายว่านะพี่
Killing spree.
อยากโดนหลังยิงว่ะอยากโดนหลังเปิดอ่ะ เอาหัวแล้วพี่
Killing spree.
อ่า
Killing spree.
โอ้
สรุปผมได้คิวเดียวสุดยอด
เหลือตัวหนึ่งน้อง
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ตายโดน189เย้
มันตั้งแอบอยู่หลัง
ไม่รู้มันแอบทำไมอ่ะ มันกะจะแบบหลอยหัวเราสี่ไอ้สามตัวไง
ทำไมผม
อยากขึ้น 7,000แล้วอ่ะ
2 คิวทำไม
เจ็ด
damage ผมเป็นพัน